ไก่ภาษิตโพสต์ภาพร่วมฉลองวันเกิดหมอปิแอร์บรรยากาศอบอุ่นหนุ่มกรรชัยร่วมแสดงความยินดี ผู้ประกาศข่าวชื่อดังไก่ภาษิตได้โพสต์ภาพร่วมฉลองวันเกิดกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นพศิรกอไพศาลหรือหมอปิแอร์พร้อมข้อความอวยพรสุดซึ้งภาพที่เผยแพร่แสดงให้เห็นถึงบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองมีทั้งภาพคู่ของไก่และหมอปิแอร์และภาพหมู่ที่รวมถึงครอบครัวและหลานชายตัวน้อยความน่ารักของภาพเหล่านี้ ทำให้แฟนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามโดยเฉพาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการผู้ประกาศข่าวช่องสามที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซว และร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นนอกจากนี้ยังมีคนดังอีกหลายคนร่วมแสดงความยินดีเช่นหนุ่มกรรชัย พี่ชายร่วมช่องหมวยอริสราและกุ๊กกฤติกาอดีตผู้ประกาศข่าวเพื่อนสนิทความสัมพันธ์ อันดีระหว่างไก่และหมอปิแอร์รวมถึงบรรยากาศครอบครัวที่อบอุ่นสะท้อนให้เห็นถึงความสุขและความรักที่ล้นเหลือทำให้ภาพเหล่านี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์กระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างทั้งคู่แต่ไก่ภาษิตยังคงเก็บรายละเอียดไว้ปล่อยให้เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามต่อไป หัวข้อประเด็นที่หนึ่งภาพวันเกิดที่แสนอบอุ่นบ่งบอกถึงความสัมพันธ์พิเศษ ภาพที่ไก่ภาษิตโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพร่วมฉลองวันเกิดธรรมดาธรรมดาแต่กลับแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิด และความอบอุ่นระหว่างเธอกับหมอปิแอร์ท่าทางการแสดงออกและบรรยากาศโดยรวมดูเหมือนจะมากกว่าความสัมพันธ์เพื่อนร่วมงานธรรมดาการที่ไก่เลือกที่จะโพสต์ภาพคู่พร้อมข้อความอวยพรที่แสดงถึงความรักและความห่วงใยยิ่งตอกย้ำความพิเศษของความสัมพันธ์นี้ความจริงใจที่ปรากฏในภาพทำให้แฟนๆต่างพากันคาดเดาถึงความสัมพันธ์ ที่ลึกซึ้งกว่านั้นบางคนถึงกับตั้งข้อสังเกตว่าการที่ภาพมีหลานชายร่วมเฟรมด้วยอาจเป็น นอกการบ่งบอกถึงความตั้งใจที่จะให้สาธารณชนรับรู้ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากจำนวนคอมเมนต์และการแชร์ต่อยิ่งทำให้มุมมองของชาวเน็ตเชื่อว่านี่อาจเป็นการเปิดตัวความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการแต่ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นเพียงการคาดเดาจนกว่าไก่ภาษิตจะออกมาเปิดเผยความจริงเอง หัวข้อประเด็นที่สองการแสดงความยินดีจากคนดังบ่งบอกถึงอะไร การที่คนดังหลายคนทั้งเพื่อนร่วมงานและเพื่อนสนิทต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับหมอปิแอร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนุ่มกรรชัยพี่ชายของไก่ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยยิ่งทำให้มุมองของชาวเน็ตเชื่อว่าความสัมพันธ์ของไก่และหมอปิแอร์ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาการที่คนในวงการบันเทิงและวงการแพทย์ต่างให้ความสนใจแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์นี้อาจมีอิทธิพลต่อวงการและอาจเป็นที่จับตามองของสื่อมวลชนการแสดงความยินดีที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและการใช้คำพูดที่แสดงถึงความรักยิ่งทำให้มุมมองของชาวเน็ตเชื่อว่าความสัมพันธ์ นั้นนี้ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างและมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ขั้นต่อไปความสนใจจากคนดังอาจเป็นการยืนยันโดยปริยายถึงความจริงจังของความสัมพันธ์และอาจเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเผยต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการในอนาคต ประเด็นอื่นๆมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนมองว่าการที่ไก่ภาษิตโพสต์ภาพ ในลักษณะนี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างกระแสให้กับตัวเองหรือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณชน ความเงียบของไก่ภาษิตต่อคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ยิ่งทำให้เกิดความสงสัย และกระตุ้นให้มุมมองของชาวเน็ตอยากรู้ความจริงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากการตอบรับที่ดีเยี่ยมทำให้เป็นที่น่าจับตามองของสื่อมวลชนและประชาชนทั่วไป สรุป การโพสต์ภาพวันเกิดของหมอปิแอร์โดยไก่ภาษิตได้สร้างกระแสความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ภาพที่ดูอบอุ่นและการแสดงความยินดีจากคนดังยิ่งตอกย้ำความพิเศษของความสัมพันธ์ของทั้งคู่แม้ว่าไก่ภาษิตจะยังไม่เปิดเผยความจริงแต่มุมมองของชาวเน็ตต่างคาดเดาและวิเคราะห์จนเกิดเป็นกระแสการพูดถึงอย่างกว้างขวางทำให้เรื่องราวนี้น่าติดตามต่อไปว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะพัฒนาไปในทิศทางใด